จากเรื่องเศร้าชายแดน สู่ธารน้ำใจคนไทย ทบพ2ทำอะไรเพื่อดูแลพี่น้องเรา
วันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงบ่าย 3 โมง ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาให้เราได้รับทราบกันนะครับ ภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่ามีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาในบางพื้นที่ แต่สถานการณ์ตอนนี้คือกำลังพลของทั้งสองฝ่ายยังคงประจำการอยู่ตามแนวที่มั่นของตัวเองครับ ฝ่ายไทยเองก็ได้จัดกำลังพลเฝ้าตรวจตามจุดสำคัญ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายอย่างใกล้ชิด และก็พร้อมที่จะปฏิบัติการตอบโต้ตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา พูดง่ายๆคือเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่
ฟังดูแล้วก็ยังต้องจับตาสถานการณ์กันต่อไปนะครับ แต่พอพูดถึงแนวชายแดนแล้วมาได้ยินข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากครับ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมเวลาประมาณ 6 โมงเย็น 15 นาที มีรายงานว่าหน่วยได้รับแจ้งว่าพบกำลังพลเสียชีวิตภายในห้องน้ำบริเวณหน้าปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ ทราบชื่อภายหลังก็คือพลทหารพิชยุทธโสตา สังกัดกองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดำเนินการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตกันอยู่ครับ แล้วก็ต้องรอผลชันสูตรพลิกศพจากสถาบันนิติเวชอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เพื่อยืนยันสาเหตุที่แท้จริง ทางหน่วยเองก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของพลทหารพิชยุทธครับ แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือในด้านสิทธิและสวัสดิการตามระเบียบอย่างเต็มที่
ฟังแล้วก็ใจหายนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพลทหารพิชยุทธด้วยจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การสูญเสียกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาตินี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสมอเลยนะครับ แล้วทางด้านอื่น ๆ อย่างการดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพนี่เป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้ทางหน่วยงานเขาก็ดูแลอย่างต่อเนื่องและเต็มที่เลยครับ มีการสนับสนุนหน่วยงานราชการ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ให้ช่วยกันอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงภัย ให้ไปรวมพลกันที่ พื้นที่รวมพลเรือน 80 ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ล่าสุดเนี่ยมีตัวเลขผู้ที่เข้ามาเพิ่มขึ้นถึง 73 คนทำให้ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่ 437 คนแล้วนะครับ ซึ่งการที่ตัวเลขเพิ่มขึ้นแบบนี้ แสดงว่าประชาชนเขาคลายความวิตกกังวลมากขึ้น ก็เลยกล้าที่จะเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับ
แสดงว่าประชาชนก็เริ่มอุ่นใจขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วบ้านเรือนที่เขาทิ้งมานี่มีใครช่วยดูแลไหมครับ
ทางฝ่ายปกครองเองก็ไม่ได้ทอดทิ้งครับ ได้จัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เขาไปดูแลพื้นที่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ต้องอพยพได้มากเลยทีเดียว
เป็นเรื่องดีจริง ๆ นะครับ ที่ทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันแบบนี้
ไม่ใช่แค่ดูแลคนที่อพยพมา แต่ยังช่วยดูแลบ้านเรือนที่ถูกทิ้งไว้ด้วย และเรื่องการสนับสนุนกำลังคนที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนล่ะครับ มีการช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีครับ และเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมาก ๆ เลยครับ อย่างที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 เนี่ยพลตรีวีรยุทธ์รักศรีรองแม่ทัพภาคที่ 2 และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 2 ท่านได้รับมอบเครื่องอุปโภคบริโภค จากพลเอกชนาธิปบุญนาค อดีตหัวหน้าสำนักงานรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พร้อมคณะ เพื่อส่งต่อให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ซึ่งรับมอบกันที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 เลยนะครับ
ดีจังเลยนะครับที่กำลังพลได้รับกำลังใจ และสิ่งของที่จำเป็นแบบนี้ เพราะเขาคือคนที่เสียสละทำงานหนัก เพื่อปกป้องบ้านเมืองของเราจริง ๆ ครับ แล้วมีหน่วยงานจิตอาสาอื่นที่เข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่ด้วยไหมครับ
มีอีกครับ อย่างศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 22 โดยกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 22 เนี่ยก็ได้จัดชุดช่างกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และหน่วยงานในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบครับ ไม่ใช่แค่ช่วยแต่ยังมีการสำรวจเพิ่มเติม โดยนายอำเภอน้ำยืน เพื่อให้แน่ใจว่าได้เข้าถึงทุกบ้านที่เดือดร้อน
นี่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจกันอย่างแท้จริงเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ทหารแต่ประชาชนและหน่วยงานท้องถิ่นก็มารวมใจกัน
ถูกต้องเลยครับ และไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 24 เองพลตรีประเสริฐขาทิพาที ท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 และเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 24 ด้วย ท่านก็ระดมทั้งจิตอาสา 904 กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา ช่วยกันขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค รวมถึงของจำเป็นต่างๆ ที่ได้รับมาจากน้ำใจของชาวจังหวัดอุดรธานีครับ เพื่อนำไปส่งต่อให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และยังส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็อุ่นใจนะครับ ที่ทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทั้งประชาชนและกำลังคน แต่ช่วงนี้ก็มีข่าวสารเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อะไรจริงอะไรไม่จริงนี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันเยอะๆเลยนะครับ
นั่นเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทางหน่วยงานเขาย้ำมาเลยครับ คือช่วงนี้มีการเผยแพร่ข้อมูล ข่าวสารที่คลาดเคลื่อน หรือไม่ถูกต้องอยู่เยอะมาก เขาจึงขอให้พี่น้องประชาชนรับทราบข้อมูลข่าวสาร ด้วยกันมีวิจารณญาณที่รอบคอบครับ ขอให้ติดตามข่าวสารจากช่องทางที่เป็นทางการของหน่วยงานที่รับผิดชอบ โดยตรงต่อสถานการณ์ รวมถึงหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ด้วย เพราะแหล่งข้อมูลเหล่านี้จะสามารถตรวจสอบและยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องชัดเจนและทันต่อเหตุการณ์ ทั้งนี้คือเพื่อป้องกันการรับรู้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรือไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ
ใช่เลยครับ การตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อหรือแชร์ต่อ เป็นเรื่องสำคัญมากในยุคนี้ เพราะถ้าข้อมูลผิดพลาดก็อาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างได้เลยทีเดียวนะครับ
ถูกต้องครับเรื่องข้อมูลเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย
สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมสถานการณ์ที่ชายแดน และการทำงานของทุกภาคส่วน ทั้งเรื่องความมั่นคง การดูแลประชาชน และการช่วยเหลือเยียวยาต่างๆ ซึ่งทุกคนก็ทุ่มเทและเสียสละกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ครับเห็นได้ชัดเลยว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น ก็ยังมีความร่วมมือร่วมใจกันอย่างเข้มแข็ง ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และที่สำคัญคือหัวใจของพี่น้องประชาชนจิตอาสา ที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันเสมอครับ
ใช่ครับ เป็นพลังบวกจริง ๆ ครับสำหรับข่าวสารวันนี้เราสองคนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญและน่าสนใจแบบนี้อีก
ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและมินสวัสดีครับ